คุณแม่
โอ้เสิร์ฟดีมากเลยค่ะ
ว้าย
ออกนิดเดียวค่ะ เกมเซตแมตช์นะคะด้วยสกอร์7เกม7ลูกต่อ1นะคะ
ตอนนี้เขาขอแก้ตัวกันอีกหนึ่งเกมซื้อๆนะคะคุณแม่
ก่อนนะคะ ออกค่ะ
โอ้ย รอบว่าแล้วตามสูตร เฮ้ยโอ้ย โอ้โห